เฮ้ย
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรลูก
ใช่ลุงมั่นปะครับ
โอ้ว่าไงชายกิจ
ของลุงคนหนึ่งครับ
อืม ครับ ไม่เป็นไรนะลูก แม่แม่นางลูกข้าเจ้าเป็นไร
ทุกคน จู่ๆน้องจำปาก็
เป็นไร
ล้มลงไปแบบไม่ทันตั้งตัวเลยนะ
ไม่เป็นไรลูกชายกิจ
เดี๋ยวผม
ฉันปวดท้อง
เดินไม่ไหวแน่ทุกคนในแบบเนี้ยเดี๋ยวผมขออุ้มน้องจำปากลับไปให้นะลุงมั่น
อืม อืม อืม
ได้ได้ได้
จำปาไหวไหม
อืมฉันปวดท้อง
เอาน้องจำปากลับไป เอากล้องจดไว้ใช่ไหม
ได้ครับลุงมั่น ลุงมั่น ไปทุกคนเดี๋ยวขอเดินทางกลับก่อนตอนนี้ขออุ้มจำ สวัสดีครับสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ที่น่ารักกันทุกท่านเลยนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องชายกิจนะครับทุกคนก็ทุกคนครับวันนี้เนี่ยผมจะขึ้นไปที่ ไร่หรือที่ของพรานคนหนึ่งนะพรานน้อยนะทุกคนซึ่ง ที่ตรงนั้นเนี่ยต้องบอกเลยว่าการเดินทางค่อนข้างที่จะไกลนะต้องข้ามเขาเนี่ยหลายๆลูกเลยเพราะผมก็เคยถ่ายไอ้พวกพี่ๆทุกคนเนี่ยได้ดูกันแล้วนะว่าการเดินทางไปเนี่ยมันค่อนข้างที่จะไกลมากๆเลยนะและอย่างมันต้องปีนเขาเนี่ยหลายลูกเลยนะกว่าจะถึงที่ตรงนั้นเนี่ย ก็ผมจะกลับไปที่นั่นกลับไปพักผ่อนที่นั่นนะ กลับไปใช้ชีวิตที่นั่น เพราะว่าที่ตรงนั้นเนี่ยเย็นสดชื่นมากๆเลยนะต้องบอกเลยว่าน้ำที่นั่นน่ะ ใสมากๆอย่างกับ น้ำที่เขาซื้อมากองอะไรเรียบร้อยแล้วนะไม่มีกลิ่นอะไรเลยทุกคนก็วันนี้จะกลับไปที่นั่นนะที่ผมไปได้ก็คือผมไม่ต้องเครียดเรื่องของพวกน้องจำปาไอ้เพชรวันเพ็ญแล้วนะตอนนี้ผมหา วิธี จัดการไอ้เพชรได้นะโดยการให้วันเพ็ญเนี่ยหลอกล่อมันกลับเมืองลับแลวันเพ็ญก็ตกลงทำตามที่ผมบอกไปแล้วนะ ไปทุกคนก็ก่อนจะรับชมคลิปนี้ผมขอฝากพี่ๆทุกคนเนี่ยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะดูคลิปอย่าเพิ่งกดข้ามโฆษณานะครับแล้วก็ฝากติดตามเพจ Facebook ชายกิจให้ผมอีกหนึ่งช่องทางกันด้วยนะครับทุกคนไปพร้อมแล้วเดินทางไปดีกว่าครับทุกคน ครับทุกคนตอนนี้ก็เดินทางต่อเลยนะเพราะว่าการเดินทางครั้งนี้ใช้เวลานานมากๆกว่าจะถึง นะตอนนี้เพิ่งจะเริ่ม เข้ามาในเขตป่าเมื่อสักครู่ก็เลยเริ่มเปิดคลิปให้ดูกันนะทุกคน นี่ เจอไหมทุกคนนี่ ป่าทั้งนั้นเลยนะตอนนี้ ก็เตรียมพวกสัมภาระที่จะไปนอนคืนนี้ด้วยนะทุกคน ผมจะไปนอนที่นั่นคืนหนึ่งนะ ก็ผมจะถ่ายช่วงระหว่างเดินทางไปเนี่ย ว่าจะเจอเหตุการณ์อะไรแปลกๆหรือเปล่านะ ไกลมากๆนะทุกคนที่ผมจะไปวันนี้เนี่ยแต่ มันไปถึงเนี่ยมันต้องบอกเลยว่ามันคุ้มกับการที่เราเดินทางไปนะ ไม่แน่ผมอาจจะไปเจอพรานน้อยอยู่ที่นั่นแล้วก็ได้นะ ก่อนจะไปเนี่ยผมไปบอกกับพรานน้อยแล้วนะว่าผมเนี่ยจะขอ อนุญาตไปนอนพักที่นั่นสักวัน สองวัน พรานน้อยก็บอกว่าไปได้เลยนะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาแค่ แปดเก้าโมงนะทุกคน น่าใช้เวลาในการเดินทางประมาณสักชั่วโมงถึงสองชั่วโมงนะกว่าจะถึง ก็จะมี พักเป็นบางช่วงนะครับทุกคน ผมคงเดินตลอด สองชั่วโมงเนี่ยคงจะไม่ไหว ก็อาจจะมี พักบ้างนะครับทุกคน เสียงนกก็ร้องเพราะเพราะนะทุกคน ต้องกลัวพวกสมิงด้วยนะทุกคน เฮ้ย เสียงอะไรวะทุกคนเมื่อสักครู่เนี่ยทุกคนได้ยินไหม แต่ผมก็ เอาของดีจาก ท่านเท้ามาด้วยนะครับทุกคนไปขอเดินทางต่อดีกว่า ครับทุกคน เมื่อสักครู่เนี่ยผมก็หยุดคลิปไปนะ ผมประหยัดพลังงานแบตเตอรี่ไว้ ตอนนี้ผมก็มาได้ประมาณช่วงอีก สักพักใหญ่ๆละ ก็ ตอนนี้ขึ้นเนินเขา กำลังขึ้นเนินเขาแล้วนะทุกคนที่จะไป ที่ของผาน้อยนะ แมลงเข้าตาเยอะมากทุกคน เดี๋ยวไปหาจุดนั่งพักสักจุดหนึ่งก่อนนะครับทุกคน เจอที่นั่งพักแบบดีๆแล้วทุกคน ที่มันเตียนๆนะ นี่เลยทุกคน เดี๋ยวขอนั่งพักตรงนี้ เพราะว่าตอนนี้เนี่ย เกิดอาการหอบขึ้นมาแล้วนะครับทุกคน ไปไปนั่งพักก่อน ไปทุกคน ขอนั่งพักดื่มน้ำสักครู่หนึ่งก่อนนะ ทุกคนกว่าจะเดินขึ้นมาได้แต่ละทีเนี่ยบนเนินเนี่ยมันค่อนข้างที่จะสูงนะ นะตอนนี้ผมเองก็อยู่บนที่เป็นหน้าผามองลงไปจากข้างล่างผมตอนนี้เนี่ยมันเป็นหน้าผาไปแล้วนะ เกือบลืมเลยทุกคนนู่นนะทุกคน จะต้องเดินไปทางข้างหน้านู่นอีกเสียงใครวะทุกคนได้ยินเสียงอะไรไหมแมลงนี่มันก็ชอบเข้าตานะเนี่ยทุกคนเดี๋ยวผมจะแพนบรรยากาศให้ดูรอบๆผมนะว่าตอนนี้เนี่ยผมอยู่บนภูเขาลูกหนึ่งละส่วนทางด้านข้างๆผมนั้นก็เป็นเขาอีกลูกหนึ่งนะมาเดี๋ยวถ่ายให้ดูทุกคน อืมเจอไว้ทุกคน อันนี้ผมปรับเป็น ศูนย์จุดห้า นะ เดี๋ยวผมถ่ายมุมปกติให้ดู นั่นนะทุกคน ตรงนั้นก็เป็นภูเขาอีกลูกหนึ่งนะ ซึ่งข้ามไปลงหน้าผาตรงนี้แล้วเนี่ย ฝั่งนู้นก็เป็นภูเขาอีกลูกหนึ่งละ ตอนนี้ต้องบอกว่าอยู่สูงพอๆกันเลยนะครับทุกคน บอกเลยว่ากว่าจะเดินมาถึงนี่ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะทุกคน ต้องพักเอาแรงตรงนี้ก่อนเพื่อที่จะขึ้นไปเขาอีกลูกหนึ่งนะ ตอนนี้เนี่ยเหมือนเป็นเสียงน้ำตกหรือเปล่านะ ซึ่งเสียงน้ำเนี่ยดังมากๆเลยมาจากข้างล่างนะนะทุกคน อยู่ในหุบเขาเนี่ยเป็นน้ำตกนะครับทุกคน ต้นไม้นู่นนะเชื่อไหมนะทุกคนมองไปตรงนู้นก็เป็นภูเขาอีกลูกหนึ่งละไปทุกคนเดี๋ยว ผมจะขอพักตรงนี้อีกสักครู่หนึ่ง ถ้าเริ่มเดินทางผมก็จะอัปเดตให้ดูนะ ตอนนี้ต้องพักเอาแรงก่อน เพื่อที่จะเดินทางไปต่อนะครับทุกคน ไปไว้พบกันตอนที่ผมเดินทางต่อนะครับทุกคน ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ไป ครับทุกคน ตอนนี้ก็เดินทางต่อแล้วนะ ก็เดินมาได้สักพักใหญ่ๆแล้ว ก็ขอเปิดคลิปต่อเลยนะ เดี๋ยวถ้าเดินไปคนเดียวเนี่ย ไม่มีเพื่อนคุยเนี่ย เดี๋ยวมันจะทำให้ผมเหงานะผมหาดูเสียงนกนะ ก็พยายามส่องดูเผื่อจะเจอนกที่มันร้องอยู่ว่าตัวใหญ่หรือเปล่าเสียงอะไรมาจากข้างล่างวะทุกคน เดี๋ยวผมเดินลงไปดูต่อนะทุกคน ตอนนี้ผมลงเนินเขาละ เมื่อสักครู่ผมที่อยู่บนยอดอะนะ ตอนนี้ผมลงละ เพื่อที่จะขึ้นไปอีกภูเขาอีกยอดหนึ่งนะ ผมสังเกต เหมือนได้ยินเสียงคนเดินพูดคุยกันมาเลยนะทุกคน เหมือนปลอบใจอะไรกันมาหรือเปล่านะ หรืออาจจะเป็นเสียงพวกสัมภเวสีหรือเปล่า หลอกล่อผมนะทุกคน แต่ผมเนี่ยเป็นคนที่ อยากรู้อยากเห็นนะ ทุกคน ผมไม่ ไม่เจอเนี่ยไม่ได้ ผมต้องเจอให้ได้ก่อนนะว่ามันเป็นอะไร นะครับ ได้ยินไหมทุกคน ช่วยกันฟังช่วยกันสังเกตว่ามันเป็นเสียงของอะไรทุกคน เดินลงเรื่อยๆนะทุกคน ผมก็พยายามหาดูรอบๆผมด้วยนะ ไปไปไปทุกคน เดี๋ยวไปดูก่อนนะ จะไม่ จะขอถ่ายก็ต่อเมื่อเจอไอ้สิ่งนั้นนะ ตอนนี้ขอย่องไปดูพวกมันก่อนว่ามันคืออะไรนะครับทุกคน ไป ครับทุกคน ตอนนี้ผม เดินลงมาดูสักพักผมก็ ยังไม่เห็นนะ เดี๋ยวผมก็จะ ไปต่อเรื่อยๆนะ เพราะว่า ทางที่ผมไปอ่ะ มัน เป็นทางผ่านอยู่แล้วนะ ไปทุกคน เดินทางกันต่อ นี่ผมไม่ได้เดินย้อนกลับมานะ ผมก็เดิน ไปนั่นแหละ แต่ผมเสียงที่ผมได้ยินมาจากข้างหน้า เฮ้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรลูก
ใช่ลุงมั่นปะครับ
โอ้ว่าไงชายกิจ
ลุงมั่น น้องจำปาเป็นไรครับ
น้องจำปา เสียลูกในท้องไปแล้ว
ฮะ ใช่เหรอครับลุงมั่น
ใช่
แล้วลุงมั่นจะไปไหนกันเนี่ยครับ
เพื่อจะได้หาที่สบายใจ
อ๋อ เอา
อืม
ผมไม่คิดว่าจะมาเจอลุงมั่น
มาทำอะไรที่นี่หรือ
ผมก็จะไปที่
ไม่ต้องร้องนะลูก
บ้าน ของ
อืม ครับ ไม่เป็นไรนะลูก
แล้ว
ไม่ต้องร้อง มีข้าอยู่ข้างๆลูก
พวก ทุกคนทุกคนได้ยินไหมที่ลุงมั่นบอกว่าน้องจำปาเสียลูกไปในท้องไปนะเป็นฝีมือของไอ้เพชรใช่ไหมครับน้องจำปา ที่มันทำจำปาแท้ง
นายบอกไปเลยลูกไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้น
ใช่ไหมน้องจำปา
ใช่
ทุกคน ไอ้เพชรมัน
มันทำร้ายฉัน
ชั่วจริงๆนะ
ที่ทำร้ายร่างกายของลูกข้า ข้าจะเอาคืนมาให้สามคน
นี่ก็ ใจเย็นๆครับลุงมั่นเดี๋ยวผมช่วยลุงมั่นเต็มที่
ไม่ต้องร้องนะลูกข้า
ทุกคนแทงแล้วนะน้องจำปา ลุงมั่นก็ปลอบใจว่า ไม่ต้องเครียดไม่ต้องคิดมากนะ อันนี้ลุงมั่นกำลังจะกลับ ใช่ไหมครับ
ใช่
ทุกคนผมเองก็ กับลุงมั่นเนี่ย ช่วยน้องจำปามาตลอดนะแต่ไม่คิดว่า น้องจำปาจะมาเสียลูก นะ ผมว่าเป็นฝีมือไอ้เพชร แล้วผมก็ได้ยินจาก ปากของน้องจำปา นะว่าเป็นฝีมือของไอ้เพชรจริงๆ
อืม แล้วฉันจะทำยังไงต่อ
ไม่ต้องไม่ต้องคิดมากครับน้องจำปา ลุงมั่นครับ
อืม
เดี๋ยวผมไปส่งลุงมั่นกับน้องจำปาก็ได้นะเพื่อความปลอดภัยนะครับ
ได้ได้ ขอบใจเจ้ามากเลย ไป เราจะได้รีบเดินทางกลับบ้านแล้วนะ
ไปทุกคน ไม่คิดว่าจะมาเจอลุงมั่นกับน้องจำปาที่ นี่นะเดี๋ยว อุ้ยนกตัวเบลเลอร์เลยทุกคน ถ่ายไม่ทันนะน่าเป็นเหยี่ยวหรือเปล่า
ไปเดินทางกลับกันลูก
ไป น้องจำปากับลุงมั่นก็กำลังจะกลับนะเพราะว่า
เรา
เดินมาจากทางข้างบนนู่นทางที่ผมกำลังจะไปนะ
เราขอเดินทางกลับก่อนนะ
ได้ครับลุงมั่นไปทุกคน เดี๋ยว ผมกับ พวกลุงมั่นเนี่ยจะเดินทางกลับนะเพราะว่าผมเองก็เป็นห่วงลุงมั่นด้วยเผื่อมีอะไรมา แบบกระทันหันเนี่ยไม่ได้ตั้งใจนะ ไม่มีเวลามานั่งคุยกันแล้วนะทุกคนวันนี้ เพื่อความปลอดภัยในการเดินไปส่งของ ให้ลุงมั่นเนี่ยกับน้องจำปากลับอย่างปลอดภัยนะครับทุกคน ก็ได้ยินแบบนี้ก็เสียใจนะทุกคน ช่วยเขามาตลอดไม่คิดว่าจะมาได้ยินแบบนี้นะไปครับทุกคน ก็ไว้พบกันคลิปหน้านะครับทุกคนคลิปนี้ขอตัว เดินทางกลับไปส่งน้องจำปาก่อนทุกคนไปสวัสดีครับ ตอนนี้เหมือนรู้สึกอะไรแปลกๆนะผมก็เลยมาเริ่มถ่ายคลิปให้ดูกันต่อเหมือนมีใครเดินตามมาหรือเปล่า ทุกคน
ลูกเป็นไรลูก
เฮ้ยทุกคน
เป็นไรลูก
จำปาเป็นไรเนี่ย
เป็นไรลูก
คน จู่ๆน้องจำปาก็
เป็นไร
ล้มลงไปแบบไม่ทันตั้งตัวเลยนะ
ไม่เป็นไรลูก อืม อืม
เดี๋ยวผมขอตั้งกล้องเข้าไปดูน้องจำปาก่อนนะทุกคน
เป็นไรลูก
ท้อง
ปวดท้อง
ทุกคนได้ยินไหม
อ้า
ชายกิจ
ครับครับลุงมั่น
เจ้าพอมียาติดตัวมาบ้างไหม
ไม่มีฉันปวดท้อง
จำปาเป็นไร ปวดท้อง
เอายังไงดีชายกิจ
โอ้เดี๋ยวผม
ฉันปวดท้อง
เดินไม่ไหวแน่ทุกคนในแบบเนี้ยเดี๋ยวผมขออุ้มน้องจำปากลับไปให้นะลุงมั่น
อืม อืม อืม
ได้ได้ได้
จำปาไหวไหม
อืมฉันปวดท้อง
อืม
ทุกคน
อืม
อื
ปวด
ม
กินยาเลย กินใจนิ่งๆไว้ลูก
อืม
ไม่เป็นไรจำปาอดทนนิดหน่อยนะเดี๋ยวก็จะถึงบ้านแล้วจำปา
อืม
ยืนเดียวเดียวลูก
อืม อืม
ทุกคน ต้องรีบแล้วนะตอนนี้
อืม
เดี๋ยวลุงมั่นครับผมวานหน่อยนะครับลุงมั่นเดี๋ยวสะพายกระเป๋าให้ผมเดี๋ยวผมจะขออุ้มน้องจำปากลับ
ได้ อืม
ไปทุกคน ก็ ไม่คิดว่าจะมาเจอเหตุการณ์แบบนี้นะ
ขึ้นดีๆนะ ค่อยๆลุกขึ้นนะลูก ใจเย็นๆใจเย็นๆ
ลุงมั่นเดี๋ยวผมฝากถือกล้องให้ผมด้วยนะครับ
ได้ได้ ไหวไหมไหวไหมชายกิจ
ไปทุกคนเดี๋ยวผมขอพาน้องจำปากลับก่อน
เอากล้องจดไว้ใช่ไหม
ได้ครับลุงมั่น ไปลุงมั่น ไปทุกคนเดี๋ยวขอเดินทางกลับก่อนตอนนี้ขออุ้มจำปากลับมา